สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยกันครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมไข่กันก่อนเลยนะครับ ผมจะมีเป็นไข่เป็ดครับวันนี้ ก็ตั้งน้ำร้อนไว้ให้เดือดดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำไข่ลงไปต้มก่อนเลยครับ ไข่นี่เราเลือกใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะครับ ตามความต้องการได้เลย วันนี้ผมจะต้มตั้งแต่ตอนที่น้ำเดือดเลยครับ ไข่ลงไปต้มเลย ใช้ไฟกลางๆนะครับ ให้น้ำเดือดตลอดนะ เสร็จแล้วก็จับเวลาเลยครับ วันนี้ผมจะจับเวลาที่หกนาทีครับ เราจะทำไข่ลูกเขยแบบที่เป็นยางมะตูมนะครับ พอใส่ไข่ลงไปเสร็จแล้วอ่ะให้เราคอยหมั่นคนในช่วงแรกๆครับสักประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีครับ นี่จะเป็นเทคนิคเลยครับ จะทำให้เวลาที่เราต้มไข่เสร็จแล้วอ่ะไข่แดงจะไปอยู่ตรงกลางครับ พอเรานำมาทำเป็นไข่ลูกเขยหรือเมนูพวกไข่พะโล้หรือไข่ต่างๆครับ เวลาไข่แดงอยู่ตรงกลางก็จะไม่แตกออกมาปนในน้ำซุปหรือว่าเมนูอื่นๆได้ง่ายๆครับ นะครับพอเราคนต่อมาได้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีครับก็ใช้ได้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับตอนนี้ไข่แดงก็จะไปอยู่ตรงกลางแล้วเพราะว่าไข่ขาวที่อยู่รอบๆไข่แดงมันจะสุกเคลือบหุ้มไว้แล้วครับทีนี้เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งครบเวลาหกนาทีเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ต้มไข่มาจนครบหกนาทีไข่ก็จะสุกได้ที่แล้วครับปิดเตาได้เลย จะได้เป็นไข่ยางมะตูมเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ให้เรานำไข่ที่เราต้มแล้วครับลงไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยนะครับใช้เป็นน้ำเย็นใส่น้ำแข็งหรือว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ครับน็อกเพื่อหยุดความร้อนนะครับเราจะได้ไข่ที่เป็นยางมะตูมในระดับที่เราต้องการเลยครับ ถ้าเกิดใครต้องการให้ไข่แดงสุกทั้งหมดไม่เป็นยางมะตูมก็ต้มต่อไปได้นะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับแต่เกิดชอบยางมะตูมแบบผมก็หกนาทีครับกำลังดีให้เราน็อกไข่ในน้ำเย็นเนี่ยครับจนกระทั่งไข่เย็นสนิทดีก่อนเลยนะครับ พอเราพักไข่มาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วครับก็ปอกเปลือกกันเลยครับ วิธีการปอกเปลือกง่ายๆครับถ้าเกิดเราต้องการปอกทีเดียวหลายๆฟองครับผมจะใช้เป็นหม้อที่มีฝาปิดครับ ก็ไข่ใส่ลงไปในหม้อเลยครับเติมน้ำลงไปในหม้อเล็กน้อยครับ แล้วก็ปิดฝาครับเขย่าให้ไข่เคาะไปเคาะมาในหม้อเนี่ยนะครับเราจะทำให้ปอกไข่ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เขย่าเบาๆก็พอนะครับแค่เขากลิ้งไปกลิ้งมาแค่นี้ เหมาะสำหรับใครต้องการทำปริมาณมากๆครับก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ นะครับพอเราสังเกตว่าเปลือกไข่เขาแตกออกมาก็ใช้ได้แล้วครับ กัดหน่อยนี่ เห็นไหมเปลือกไข่จะแตกร่อนออกมาครับเราก็จะปอกเปลือกไข่ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ง่ายสุดๆเลยครับ นี่เลย สวยงามเลยครับ นี่เลยครับเราจะได้ไข่ที่เราปอกก็อย่างสวยงามเลยครับเสร็จแล้วให้เราซับน้ำด้วยผ้าหรือว่าทิชชู่อเนกประสงค์ครับ ซับให้หมาดๆนะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไข่ต้มตัวนี้ไปทอดอีกครับ เกิดมีน้ำเยอะเกินไปมันจะระเบิดหรือว่ากระเด็นได้ง่ายนะครับ ซับสักหน่อย เท่านี้ครับพร้อมนำไปทอดแล้วครับ แล้วก็เครื่องของไข่ลูกเขยครับก็จะมีเป็นหอมแดงพริกแห้งผักชีครับเครื่องมีแค่นี้ครับง่ายๆเลย หอมแดงนี่ก็หั่นซอยให้ละเอียดเลยครับเป็นแผ่นบางๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ทอดไข่กันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ น้ำมันก็ใส่ให้เยอะนิดนึงครับจะได้ทอดได้ง่ายแล้วก็สีสวยครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันที่เรา ทอดอาหารอย่างอื่นเหลืออยู่ครับก่อนทอดไก่ยังใช้ได้อยู่ครับ มันยังใสดีอยู่ไม่ต้องทิ้งนะเสียดาย วอร์มกระทะกับน้ำมันให้เริ่มร้อนขึ้นมาก่อนเลยนะครับใช้ไฟกลางๆนะ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาครับก็ให้เราใส่ไข่ลงไปทอดได้เลยครับเวลาใส่ก็ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับเพราะว่าไข่มีความชื้นนะ ใส่ไข่ลงไปเสร็จก็คอยคนๆกลิ้งๆได้เลยครับ ถ้าเกิดเรารอให้กระทะน้ำมันร้อนก่อนที่จะใส่ไข่เนี่ยก็จะทำให้เราทอดไข่ได้ง่ายครับไข่จะไม่ติดกระทะนะครับ คนกลิ้งๆไปเรื่อยๆครับ นี่จะเป็นเทคนิคครับจะทำให้เวลาที่เราทอดไข่ลูกเขยเสร็จแล้วอ่ะไข่ก็จะสีสวยเหลืองเสมอกันทั้งลูกครับ ให้เราคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆเลยครับ กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยครับในกระทะ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เกิดไฟแรงเกินไปเดี๋ยวสีจะเข้มเร็วครับแล้วก็เวลาที่เราทอดอ่ะอย่าทอดไข่นานเกินไปด้วยนะครับเพราะวันนี้เราทำเป็นแบบไข่ยางมะตูมนะถ้าเกิดเราทอดนานเกินไปก็จะทำให้ความร้อนมันเข้าไปถึงข้างในไข่แดงจะสุกครับไม่เป็นยางมะตูมแบบที่เราต้องการ กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ อย่างเมนูไข่ลูกเขยครับช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสเลยนะเพราะว่าลิซ่าครับแนะนำชาวต่างชาติเลยนะว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของไทยเลยครับวันนี้ก็เลยมาแชร์วิธีการทำไข่ลูกเขยแบบง่ายๆแล้วก็รสชาติอร่อยครับเผื่อใครต้องการนำมาทำรับประทานครับรับรองเลยครับเมนูนี้อร่อยถูกปากแล้วก็ถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับ ทำง่ายที่สุดเลย ให้เรากลิ้งไข่ไปเรื่อยๆครับเราทอดมาสักครู่เดียวไข่ก็เริ่มออกสีแล้วครับ อย่างนี้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไข่ได้สีเหลืองแบบที่เราต้องการเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งขั้นตอนสำคัญครับของเมนูไข่ลูกเขยเลยนะ ว่าไข่ลูกเขยที่ต้องไข่ต้มมาทอดให้ออกสีเหลืองผิวตึงๆหน่อยครับเวลารับประทานก็จะมีความตึงผิวข้างนอกข้างในยังนุ่มอร่อยครับ ทานกับซอสที่ออกรสชาติสามรสเปรี้ยวเค็มหวานนี่อร่อยเด็ดสุดๆไปเลย ชาวต่างชาติรับประทานนี่ก็ติดใจครับเมนูนี้ เนี่ยครับผมทอดมาใช้เวลารวมๆประมาณสองนาทีได้ครับ ไข่ก็จะออกสีเหลืองดีแล้ว ขออีกนิดนึงครับ แล้วเวลาที่เราต้มไข่ด้วยเทคนิคนะครับไข่แดงไปอยู่ตรงกลางก็จะทำให้เราทอดได้ง่ายครับ ไข่แดงจะไม่แตกออกมาข้างนอกครับ ก็จะได้ไข่ลูกเขยที่หน้าตาสวยงามด้วยครับ นี่ครับ ไข่ลูกเขยแล้วออกสีเหลืองทองขนาดนี้ผมพอใจแล้วปิดเตาก่อนได้เลยครับแล้วก็ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ สีสันสวยงามดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ นี่พักรอไว้ก่อนเลย ตั้งเสียงนะ ผิวข้างนอกเขาจะมีความกรึงกรอบนิดๆครับข้างในยังนุ่มฉ่ำอยู่ เทน้ำมันให้ดีเลย เสร็จแล้วก็กระทะไปเดิมได้เลยครับเทน้ำมันออกเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อยพอนะครับ ก็หอมแดงที่เราซอยไว้ครับใส่ลงไปเลย น้ำมันมีความร้อนอยู่แล้วครับเราใส่ลงไปก็จะร้อนขึ้นมาเลยแล้วค่อยเปิดเตาครับ ใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนพอนะครับ โรยเกลือเพิ่มลงไปเล็กน้อยครับปรุงรสชาติแล้วก็จะเป็นเทคนิคครับทำให้หอมแดงเรากรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ นี่ให้เราเจียวหอมแดงด้วยไฟกลางค่อยไม่อ่อนนะครับไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งหอมแดงเริ่มออกสีเหลืองแล้วก็กรอบขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เมนูไข่ลูกเขยนี่ก็ขาดไม่ได้เลยครับหอมเจียวของคู่กันเลย คนไปเรื่อยๆครับสักครู่หนึ่ง เทคนิคเวลาที่เราเจียวหอมแดงครับเราอย่าเจียวด้วยน้ำมันที่ร้อนจัดหรือว่าไฟแรงเกินไปนะครับอันนั้นจะทำให้หอมมาออกสีเร็วครับเหลืองเร็วแล้วก็ดำเร็วแต่ว่าจะไม่กรอบนานครับให้เราเจียวด้วยไฟกลางก็ไม่อ่อนครับก็ค่อยไล่เอาความชื้นออกไปหอมที่เราเจียวจะกรอบนานแล้วก็ไม่ขมด้วยครับเทคนิคเลยแล้วก็เกลือก็สำคัญครับช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ทำให้หอมกรอบมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เจียวใจเย็นๆไปเรื่อยครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆสีจะได้สวยเสมอกันทุกชิ้นด้วยครับ นี่ครับพอเราเจียวหอมต่อมาเรื่อยๆครับสังเกตดูนะ ฟองก็จะเดือดน้อยลงแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็หอมแดงเราจะเริ่มออกสีเหลืองทองนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ อย่าลืมคอยหมั่นคนไปเรื่อยนะครับอันนี้เจียวให้ได้ความเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับพอออกสีเหลืองขนาดนี้ผมพอใจแล้วปิดเตาเลยครับ เสร็จแล้วก็ นำหอมแดงออกมาจากน้ำมันเลยครับ เทกรองไว้เลยนะ เกลี่ยๆเลยครับ นี่เลยเดี๋ยวความร้อนสะสมที่อยู่ในหอมก็จะทำให้หอมสุกต่อจนเหลืองกรอบพอดีครับใช้ได้เลย แล้วก็น้ำมันเดิมครับใส่กลับลงมาเลย พริกแห้งครับนำลงไปทอดให้ หอมกรอบดีเลยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนเหมือนเดิมเลยครับ พริกแห้งนี่ก็ทอดไม่นานครับเพราะว่าเขามีความแห้งอยู่แล้วแป๊บเดียวก็กรอบดีแล้วครับ นี่ครับได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วก็ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ แล้วก็กระทะใบเดิมได้เลยครับเทน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับเหลือให้ติดก้นกระทะไปนิดเดียวพอครับ เอาความหอมจากหอมเจียวที่เราเจียวไว้ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของซอสกันต่อเลยครับก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดก็ได้ครับ แนะนำใช้น้ำตาลแท้ก็ดีเลยครับจะได้ความหอมอร่อยแล้วก็นัวมากยิ่งขึ้นเลยครับ น้ำปลาครับรสชาติเราจะปรุงให้ออกสามรสนะครับหวานนำเปรี้ยวตามเค็มตามทีหลังครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปนะครับ ตวงใส่ลงไปได้เลย แล้วก็น้ำเปล่าครับเล็กน้อย เปิดเตาได้เลยครับ ให้เราผัดเคี่ยวน้ำซอสตัวนี้ด้วยไฟกลางๆค่อยๆอ่อนนะครับ คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นซอสไข่ลูกเขยที่ทำให้ง่ายเหมือนกันครับ เครื่องปรุงแค่สามอย่างแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ อย่างที่บอกเลยรสชาติหลักๆจะต้องออกหวานนำครับ เปรี้ยวเค็มตาม เราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มรสได้ตามความชอบเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรสชาตินะ ใครไม่มีน้ำมะขามสำเร็จรูปครับ จะใช้เป็นน้ำมะขามที่เราคั้นเองก็ได้นะครับ มะขามเปียกมาบีบกับน้ำก็ได้เช่นกัน แต่ความสะดวกเลย เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามก็ได้เลยนะครับ ทำไม่ยากเลยครับ นี่ครับ พอซอสเดือดดีแล้วก็น้ำตาลละลายดีแล้วครับ ให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ สังเกตดูตอนแรกครับ จะมีกลิ่นของน้ำมะขามค่อนข้างแรงอยู่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะ เราต้องเคี่ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนเลย อืม โอเคเลยครับ รสชาติกำลังดีเลย อย่างที่บอกครับ หวานนำเปรี้ยวเค็มตามครับ ถึงจะอร่อยนะไข่ลูกเขย นี้เราผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆต่อสักครู่ครับ ให้กลิ่นของน้ำมะขามเขาจางลงไปนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ซอสของเรามีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเลยครับ เทคนิคเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย สังเกตดูความข้นหนืดด้วยนะครับ อย่าให้ซอสข้นตั้งแต่ตอนที่มันร้อนๆนะครับ อย่างเงี้ยเริ่มข้นแล้ว เกิดซอสข้นแต่ว่ายังมีกลิ่นของมะขามแรงเราเติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปเรื่อยๆได้เลยครับ ทยอยเติมมาได้เลยนะครับ ในส่วนของน้ำนี่เราต้องการน้ำซอสไข่ลูกเขยเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนครับ อยากได้ซอสข้นๆเกาะไข่ลูกเขยไหนก็ เคี่ยวให้น้ำซอสในกระทะตอนที่ร้อนๆอ่ะค่อนข้างออกหนืดๆนิดนึงครับ แต่อย่าให้ข้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาซอสเย็นตัวลงเขาจะข้นเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ ใช้เวลาสักครู่นึงครับ นะครับ ตอนนี้ผมเคี่ยวซอสต่อมาได้สักครู่ครับ สังเกตว่ากลิ่นของมะขามแล้วก็น้ำปลานี่จางลงไปแล้วครับ เข้ากันดีแล้ว ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ดูความข้นหนืดครับ นี่ สังเกตดูนะครับ ผมตักขึ้นมาจะติดตะหลิวบางๆครับ นี่กำลังดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่น้ำซอสเขาเย็นตัวลงอ่ะ จะมีความข้นขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ กะดูได้เลยครับเนี่ย ขนาดนี้ผมพอใจแล้ว จะได้เกาะเคลือบไข่ลูกเขยได้กำลังดีครับ เท่านี้นะครับ เราก็ปิดเตาได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ก็จะได้เป็นซอสไข่ลูกเขยที่เข้มข้นกำลังดีครับ นี่เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของไข่ลูกเขยกันต่อได้เลยครับ ก็ไข่ลูกเขยที่เราทอดไว้ครับ เวลาหั่นอ่ะ ไข่ลูกเขยที่เราทอดไว้มันจะมีความตึงผิวครับ จะหั่นยากก็ให้เราใช้เป็น มีดครับ ปาดลงไปแค่เป็นรอยพอครับ อันนี้ไม่ได้หั่นให้ขาดนะ แล้วก็ ใช้เป็นด้ายอย่างนี้เลยครับ นี่จะช่วยให้เรา หั่นไข่ลูกเขยออกมาได้สวยงามครับ ดูน่ารับประทานครับ กดลงไปอย่างนี้เลย นี่เลยครับ อืม สิ ไข่ลูกเขยเราแบบไข่แดงเยิ้มๆเลยครับ น่าทานมาก แล้วก็เวลาที่เราต้มไข่ด้วยวิธีนี้ครับ ไข่แดงก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะ ทำให้สวยงามครับ ดูน่าทานสุดๆเลย จริงๆแล้วได้ด้านหนึ่งก็ไม่ผูกกับอะไรไว้ก่อนนะครับ มันจะตัดได้ง่าย นี่นี่ผมมัดให้ดูหน้ากล้องครับ ไม่มีที่ให้ผูก เยิ้มๆเลยครับ ก็มาจัดจานกันเลยครับ ก้นจานก็ผักชีครับ ผมชอบจัดอย่างนี้ครับ จะได้สวยๆ ดูน่ารับประทาน จัดตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็หอมเจียวผักชีนะครับ คู่กับไข่ลูกเขย จะลองก้นจานด้วยผักชีเยอะหน่อยครับ ก็ โรยหอมเจียวลงไปครับ หอมเจียวก็จะเหลืองกรอบเลยครับ ที่เราเจียวไว้เนี่ย สิ กรอบดีมากครับ โรยไปเยอะๆหน่อยได้เลย แล้วก็ไข่ลูกเขยที่เราทำไว้ครับ จัดตกแต่งให้สวยงามได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ราดด้วยซอสที่เราเตรียมไว้ครับเนี่ย พอซอสเย็นตัวลงก็จะได้ความข้นหนืดประมาณนี้ครับ ก็ราดลงไปได้เลยครับ ไข่ลูกเขยแบบ ไข่แดงเป็นยางมะตูมเยิ้มๆเลยครับ ทานกับซอสที่ออกสามรสเปรี้ยวหวานเค็มนี้ เด็ดสุดครับ โรยหอมเจียวเพิ่มครับ ตกแต่งเพิ่มความสวยงาม พริกทอดครับ นี่ก็เข้ากันดีเลยครับ ขาดไม่ได้เลยเหมือนกัน ตกแต่งเพิ่มความสวยงามด้วยใบผักชีเล็กน้อยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่ลูกเขยครับ ดูสิ สีสันสวยงามหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ แถมทำง่ายมากด้วย เรียกว่าเป็นเมนูที่เป็นกระแสเลยครับ ตอนนี้ลองไปทำตามกันดูนะครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยครับ ไข่ลูกเขยแบบยางมะตูมเยิ้มๆเลยครับ ผมจำเลย ลองชิมดูนะ อืม ผิวข้างนอกมีความกรอบหอมครับ ด้านในมีความฉ่ำ แล้วก็เป็นยางมะตูมเยิ้มๆนะครับ ทานคู่กับซอสที่ออกรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มนี่ตัดกันลงตัวสุดๆเลยครับ ยิ่งได้กลิ่นหอมของหอมเจียว ผักชีนี่เข้ากันแบบลงตัวมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ